สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำกระทงใบตองแบบใหม่ แล้วก็ตกแต่งให้มีสีสันสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยการประกอบในส่วนของกลีบใบตองสุกหรือว่าใบตองสีอ่อนเข้าไปในลักษณะนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์นะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีฐานกระทง ใบตองสุกหรือแล้วก็ใบตองสีเข้ม กรรไกร ตัวแม็ก ธูปเทียน ตะปูเข็ม และดอกไม้ประดับค่ะในส่วนของฐานกระทงนะคะ ในคลิปนี้ประใช้ขนาดฐานอยู่ที่ความกว้าง เจ็ด นิ้ว ความสูง หนึ่ง นิ้วครึ่งค่ะ เราไปดูวิธีการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ในการตัดใบตองทั้งหมดนะคะ ก็จะมี ห้า ชุดตามในคลิปเลยนะคะ เริ่มต้นการทำค่ะ เราก็จะทำตรงส่วนของกลีบใบตองสุกนะคะ ก็จะทำทั้งหมด สอง ชั้นก่อน ให้เพื่อนๆนำใบตองสุกนะคะ หรือว่าใบตองสีอ่อนหันด้านแข็งไปทางขวา หันสีด้านนวลเข้าหาตัวค่ะ จากนั้นม้วนขอบใบตองฝั่งขวาโค้งคว่ำลงนะคะ แล้วก็ม้วนให้เป็นลักษณะนิ้วบายสี ม้วนเก็บมุมบนไปค่ะ จากนั้นก็ใช้แม็กเย็บด้านล่าง ต่อไปก็นำใบตองสุกนะคะ มาห่อหรือว่ามาห่มลำดับชั้นที่หนึ่งเว้นระยะหนึ่ง เอ่อ หนึ่งเซนติเมตรแบบนี้ แล้วก็พับโค้งคว่ำลงและยกมุมกระพุ้งกลีบแบบนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายเราก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ในกลีบนี้เราจะห่มใบตองสุกทั้งหมดสองชั้นนะคะ ชั้นที่หนึ่งเสร็จไปแล้ว ต่อไปชั้นที่สองวางให้ได้ลำดับชั้นเท่ากับชั้นล่าสุดที่ทำไปแล้วพับเฉียงลง แล้วก็โค้งคว่ำลงและยกมุมกระพุ้งกลีบเหมือนกัน เมื่อเราทำในกลีบนี้ครบทั้งสองชั้นแล้ว ต่อไปค่ะ เราก็จะนำใบตองสีเข้มมาห่มทั้งหมดสองชั้นเหมือนกันนะคะ จัดระยะให้ได้เท่ากับชั้นล่าสุดที่ทำไปแล้ว แล้วก็พับมุมเฉียงโค้งคว่ำลงและยกมุมกระพุ้งกลีบเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ชั้นที่สองของใบตองสีเข้มนะคะ ก็ทำในรูปแบบเดิม และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้แม็กเย็บด้านล่าง ในชุดกลีบนี้เราจะห่มทั้งหมดสี่ชั้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ตัดเจียนฐานด้านล่างออกให้ดูเรียบร้อยสวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำใบตองสุกนะคะ มาทำกลีบเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าในชุดกลีบนี้เราจะห่มทั้งหมดสามชั้นนะคะ เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บต่อไปชั้นที่หนึ่งค่ะ ก็เว้นระยะให้ได้เท่ากันเลย ทำแบบเดียวกันเหมือนชุดกลีบแรกค่ะ แตกต่างกันที่จำนวนลำดับชั้นที่เราห่มเท่านั้นนะคะ ใบตองก็หันไปในทิศทางเดิมค่ะ ต่อไปชั้นที่สามค่ะ ในชุดกลีบนี้เมื่อเราห่มใบตองสุกครบทั้งสามชั้นแล้วต่อไปก็ห่มใบตองสีเข้มอีกสามชั้นนะคะ ก็หั่นใบตองไปในทิศทางเดิมเหมือนกันค่ะ แล้วก็จัดระยะให้ได้เท่ากับชั้นล่าสุดที่ทำไปแล้ว จากนั้นก็ยกมุมกระพุ้มกลีบเหมือนกันค่ะ ทำเก็บมุมแบบนี้จนกว่าใบตองสีเข้มจะห่มจนครบทั้งสามชั้นนะคะ ในชุดกลีบที่สองตรงนี้นะคะ เราจะทำในส่วนของ เอ่อ การห่มใบตองสุกสามชั้น แล้วก็ใบตองสีเข้มสามชั้นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ตัดเจียนฐานด้านล่างออกเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ ก็นำใบตองในส่วนที่เราห่ม เอ่อ ชุดแรกนะคะ ที่เป็นชุดที่หนึ่งนะคะ มาวางให้อยู่ด้านบนชุดที่สองแบบนี้ จัดระยะตรงส่วนของขอบด้านล่างให้เสมอกันแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะก็นำใบตอง เอ่อ ที่เป็นการห่มลำดับชั้นชุดสุดท้ายนะคะ ทั้งหมดสามชั้น นำมาหนึ่งแผ่นก่อนนะคะ จะเป็นการวางให้ได้เท่ากับลำดับชั้นล่าสุดนะคะ แบบนี้ ต่อไปก็พับมุมโค้งคว่ำลง แล้วก็ยกมุมกระพุ้งกลีบเหมือนกันค่ะ จัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมทั้งฝั่งขวาและซ้ายนะคะ ในการทำใบตองก็หันไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดค่ะ จัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมนะคะ และชั้นสุดท้ายค่ะก็ทำในรูปแบบเดิมเลย และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้แม็กเย็บตรงฐานด้านล่าง เย็บซ้ำหลายรอบหน่อยนะคะ กันหลุดค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปก็ตัดเจียนฐานด้านล่างออกให้ดูเรียบร้อยสวยงามค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะประกอบตรงส่วนของชุดกลีบที่หนึ่งวางลงไปให้อยู่กึ่งกลางฐานค่ะ จากนั้นก็ใช้ตะปูเข็มปักยึดค่ะ แล้วก็ชุดกลีบต่อไปนะคะ เพื่อนๆจะปักเรียงวนไปทางด้านขวา หรือว่าวนไปทางด้านซ้าย ตรงนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะคะ แล้วก็ปาขอเพิ่มเติมในการทำชุดกลีบนะคะ ปาจะไม่เน้นว่าเพื่อนๆจะต้องทำจำนวนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานของกระทงที่เพื่อนๆนำมาใช้งานค่ะ ปักเรียงวนไปแบบนี้ละค่ะ แล้วก็จัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมวนไปค่ะ ในส่วนของการทำกลีบที่ว่าประดับในส่วนของใบตองสุกตรงปลายยอดเข้าไปในรูปแบบนี้นะคะ ปาจะปาก็ไม่เน้นนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นใบตองสีอ่อน หรือว่าจะใช้เป็นใบตองสีเดียวกันก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวกนะคะ ซึ่งการทำในคลิปนี้จะเป็นการทำเป็นตัวอย่างเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้รับชมกันเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการรับชมคลิปนะคะ สามารถเข้าไปรับชมคลิปได้ที่เพจ Facebook ปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตยค่ะ แล้วก็กลีบนี้นะคะ ก็เป็นกลีบสุดท้ายในการทำค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการประกอบในส่วนของดอกไม้เข้าไปค่ะ ปักเรียงวนไปให้เป็นลักษณะวงกลมแบบนี้ละค่ะ จนกว่าจะเต็มฐานนะคะ เพื่อนๆจะใช้ดอกไม้แบบไหนก็ได้ ตรงนี้เอาตามที่เรามีเลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็ประดับธูปและเทียนนะคะ เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ปิดทับด้วยกลีบดอกไม้อีกครั้งค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ